สวัสดีผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AVP Motors ช่องที่รวมเรื่องราวยานยนต์รถบรรทุกรถเพื่อการพาณิชย์เทคโนโลยีใหม่และประสบการณ์จริงจากการใช้งาน วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถบรรทุกระดับตำนานที่ได้รับความนิยมทั่วโลก โดยเฉพาะในสายงานขนส่งและโลจิสติกส์ นั่นคือ Scania G Series ซึ่งเป็นรถบรรทุกที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลาย ทั้งการขนส่งทางไกลงานก่อสร้างงานขนส่งหนักและการใช้งานในชีวิตประจำวันของผู้ประกอบการที่ต้องการความคุ้มค่า ความทนทานและความสะดวกสบายในการขับขี่ Scania G Series เป็นรถบรรทุกที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยคำนึงถึงผู้ขับเป็นศูนย์กลาง ตัวรถถูกออกแบบให้มีสมดุลระหว่างพลัง ความประหยัดและความคล่องตัวห้องโดยสารของ G Series มีจุดเด่นในเรื่องการออกแบบที่กว้างขวาง แม้จะเป็นรุ่นที่อยู่กึ่งกลางระหว่าง P Series และ R Series แต่ก็ยังให้ความรู้สึกสบายไม่อึดอัดเหมาะกับทั้งการขับระยะใกล้และระยะไกล การจัดวางตำแหน่งเบาะนั่งพวงมาลัยและแผงควบคุมถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ทำให้ผู้ขับไม่เมื่อยล้าแม้ต้องขับเป็นเวลานานหลายชั่วโมง เบาะนั่งของ Scania G Series สามารถปรับได้หลายทิศทางรองรับสรีระของผู้ขับในหลากหลายรูปแบบ ทั้งการปรับสูงต่ำปรับเอนปรับระยะหน้าหลังรวมถึงระบบรองรับน้ำหนักและแรงสั่นสะเทือน ซึ่งช่วยลดอาการปวดหลังและความเมื่อยล้า พวงมาลัยสามารถปรับระดับและองศาได้อย่างละเอียด ทำให้ผู้ขับสามารถหาตำแหน่งที่เหมาะสมกับตัวเองได้ง่าย แผงหน้าปัดออกแบบให้มองเห็นข้อมูลได้ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นความเร็วรอบเครื่องยนต์อัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงสถานะระบบต่างๆ รวมถึงไฟเตือนเพื่อความปลอดภัย ในด้านเครื่องยนต์ Scania G Series มีตัวเลือกเครื่องยนต์ดีเซลที่หลากหลาย ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและความต้องการใช้งาน เครื่องยนต์ถูกพัฒนาให้มีแรงบิดสูงในรอบต่ำ ทำให้เหมาะกับการบรรทุกหนักและการขับในสภาพถนนที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบทางขึ้นเขาหรือการขับในเมืองเครื่องยนต์ของ Scania ขึ้นชื่อในเรื่องความทนทานอายุการใช้งานยาวนานและการประหยัดเชื้อเพลิงซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการลดต้นทุนระยะยาว ระบบส่งกำลังของ G Series มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ Opticruise ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Scania เกียร์ Opticruise ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างนุ่มนวล แม่นยำและช่วยลดภาระของผู้ขับโดยเฉพาะในการขับระยะไกลหรือการขับในสภาพการจราจรที่หนาแน่น ระบบนี้ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้เชื้อเพลิง เนื่องจากสามารถเลือกช่วงเกียร์ที่เหมาะสมกับสภาพการขับขี่ได้อย่างอัตโนมัติ ช่วงล่างของ Scania G Series ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับน้ำหนักบรรทุกที่หลากหลาย มีทั้งช่วงล่างแบบแหนบและช่วงล่างแบบถุงลม ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานช่วงล่างแบบถุงลมช่วยเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ ลดแรงกระแทกและช่วยรักษาสภาพของสินค้าในระหว่างการขนส่ง ในขณะที่ช่วงล่างแบบแหนบมีความแข็งแรง ทนทานเหมาะกับงานหนักและสภาพถนนที่สมบุกสมบัน ระบบเบรกของ G Series ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยเป็นหลัก มีทั้งระบบเบรกดิสเบรกเสริม Engine Brake และ Retarder ซึ่งช่วยลดความเร็วของรถโดยไม่ต้องพึ่งพาเบรกหลักเพียงอย่างเดียว ระบบเหล่านี้ช่วยลดการสึกหรอของผ้าเบรก เพิ่มความปลอดภัยในการลงเขาหรือการขับในสภาพถนนลื่น นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ เช่นระบบควบคุมเสถียรภาพ ระบบป้องกันล้อล็อก และระบบควบคุมการลื่นไถลซึ่งช่วยให้รถทรงตัวได้ดีในทุกสภาพถนน ห้องโดยสารของ Scania G Series ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อการขับขี่เท่านั้น แต่ยังคำนึงถึงการพักผ่อนของผู้ขับอีกด้วย ภายในมีพื้นที่เพียงพอสำหรับการพักผ่อน มีเตียงนอนที่ออกแบบมาให้รองรับสรีระ มีพื้นที่เก็บของหลากหลายจุดไม่ว่าจะเป็นช่องเก็บของเหนือศีรษะ ใต้เตียงหรือด้านข้างประตูทำให้ผู้ขับสามารถจัดเก็บสัมภาระได้อย่างเป็นระเบียบ ระบบปรับอากาศทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ กระจายความเย็นได้ทั่วถึงช่วยให้บรรยากาศภายในห้องโดยสารสบายตลอดการเดินทาง ในด้านเทคโนโลยี Scania G Series มาพร้อมระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยเพิ่มทั้งความปลอดภัยและประสิทธิภาพในการทำงาน มีระบบติดตามข้อมูลการขับขี่การใช้เชื้อเพลิงและสถานะของรถแบบเรียลไทม์ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับผู้ประกอบการในการวางแผนการขนส่ง การบำรุงรักษาและการลดต้นทุนระบบเหล่านี้ช่วยให้สามารถตรวจสอบพฤติกรรมการขับขี่ของพนักงาน ลดการขับขี่ที่สิ้นเปลืองหรือเสี่ยงอันตราย การออกแบบภายนอกของ Scania G Series มีความแข็งแกร่งและทันสมัยเส้นสายของตัวรถสะท้อนถึงความทนทานและความเป็นมืออาชีพ กระจังหน้าถูกออกแบบให้ช่วยระบายความร้อนได้ดี ไฟหน้าให้ความสว่างชัดเจนเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่กลางคืนหรือในสภาพอากาศไม่ดี โครงสร้างตัวถังถูกออกแบบมาให้แข็งแรง รองรับแรงบิดและน้ำหนักบรรทุกได้อย่างมั่นคง อีกหนึ่งจุดเด่นของ Scania G Series คือความยืดหยุ่นในการปรับแต่งตัวรถสามารถปรับสเปคให้เหมาะกับการใช้งานที่แตกต่างกันได้ ไม่ว่าจะเป็นรถหัวลากรถบรรทุกตู้รถบรรทุกดัมหรือรถสำหรับงานเฉพาะทางผู้ใช้งานสามารถเลือกอุปกรณ์เสริม ระบบช่วงล่างและการตั้งค่าต่างๆให้ตรงกับความต้องการซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและความคุ้มค่าในการลงทุน ในด้านการบำรุงรักษา Scania G Series ถูกออกแบบมาให้ดูแลรักษาง่ายชิ้นส่วนต่างๆเข้าถึงได้สะดวกระยะการบำรุงรักษายาวนานช่วยลดเวลาที่รถต้องหยุดใช้งาน และลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงในระยะยาว ศูนย์บริการและอะไหล่ของ Scania มีมาตรฐานสูงทำให้ผู้ใช้งานมั่นใจได้ในเรื่องการบริการหลังการขาย Scania G Series ยังให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม เครื่องยนต์ผ่านมาตรฐานไอเสียระดับสากล ลดการปล่อยมลพิษและช่วยประหยัดเชื้อเพลิงซึ่งไม่เพียงช่วยลดต้นทุนแต่ยังช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย นี่คือหนึ่งในเหตุผลที่รถรุ่นนี้ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในหลายประเทศทั่วโลก สำหรับผู้ขับขี่ Scania G Series ไม่ได้เป็นเพียงรถทำงานแต่เป็นเหมือนเพื่อนร่วมทางที่ไว้ใจได้ ความนุ่มนวลในการขับความเงียบของห้องโดยสารและระบบช่วยเหลือต่างๆช่วยให้การทำงานในแต่ละวันเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ผู้ประกอบการก็ได้รับประโยชน์จากความทนทาน ความประหยัดและมูลค่าการใช้งานระยะยาว ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ Scania G Series รถบรรทุกที่ผสมผสานพลังความคุ้มค่าเทคโนโลยีและความสบายเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว เหมาะสำหรับทั้งผู้ขับและเจ้าของกิจการที่ต้องการรถบรรทุกที่เชื่อถือได้ในทุกสถานการณ์ หวังว่าข้อมูลที่นำมาเล่าในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่กำลังมองหารถบรรทุกคุณภาพสูง หรือสนใจเทคโนโลยีในวงการยานยนต์เพื่อการพาณิชย์ หากผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดถูกใจกดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามช่อง AVP Motor เพื่อไม่พลาดคลิปรถบรรทุกรถใหม่เทคโนโลยี และประสบการณ์ดีๆจากโลกยานยนต์ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ